สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 16 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 4 คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
โลกสวยงามน่าอยู่รู้รักษา
ชาวประชาร่วมใจใฝ่สุขี
โรคระบาดเกิดมาไม่ปานี
สามัคคีคือพลังจำไว้เอ่ย สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนพิทยาคมอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมไขปริศนาไปกับพวกเรา
ในการแสดงกลทางวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า
ไขปริศนา Science Show
สวัสดีค่ะ ดิฉันสาวน้อยหน้าใสผู้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสาวน้อยผู้อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอตุงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสาวน้อยตัวเล็กแต่มีเสียงทรงพลังฟ้าใสค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็มักจะสั่งของออนไลน์กัน รวมถึงฟ้าใสด้วยละค่ะ
ตุงกับดาวด้วยค่ะ
แต่ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่ากล่องที่บรรจุสินค้ามาเนี่ยทำไมถึงสามารถบรรจุสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆได้
สงสัยมากๆเลยละค่ะ
ตุงสังเกตนะคะว่าด้านในของลังกระดาษมีลูกคลื่นหลายๆลูกไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะ
ถ้าทุกคนสงสัยไม่รอช้าค่ะ งั้นเราไปพิสูจน์กันกับการแสดงชุดที่ 3 ที่มีชื่อว่ากระดาษจอมพลัง
กระดาษจอมพลัง
แต่ก่อนอื่นฟ้าใสคงต้องขอเชิญท่านผู้กล้าหนึ่งท่านขึ้นมาร่วมสนุกกับทางเราด้วยนะคะ
หนึ่งท่านค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญท่านผู้กล้าหนึ่งท่านเลยค่ะ
ทางด้านนี้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้กล้าของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าของเราชื่ออะไรคะ
ชื่อเซฟครับ
ชื่อพีเซฟนะคะ ชื่อน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะท่านผู้กล้าพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
ถ้าท่านผู้กล้าพร้อมแล้ว เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ทางด้านนี้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้กล้าคะท่านผู้กล้าคิดว่าถ้าฟ้าใสนำน้องแกะมาวางไว้บนกระดาษแผ่นนี้ กระดาษจะสามารถรับน้ำหนักน้องแกะได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะงั้นเชิญท่านผู้กล้าลองนำน้องแกะวางไว้เลยค่ะไว้ตรงกลางนะคะ
เห็นไหมล่ะคะกระดาษไม่สามารถรับน้ำหนักน้องแกะได้จริงๆด้วยล่ะค่ะ
แล้วถ้าฟ้าใสพับกระดาษแผ่นนี้ให้มีลักษณะเป็นลูกคลื่น แล้วลองนำน้องแกะมาวาง ทุกคนลองทายกันสิคะว่ากระดาษยังจะสามารถรับน้ำหนักน้องแกะได้อยู่หรือไม่
ดาวคิดว่าไม่น่าจะได้นะคะ เพราะกระดาษแค่แผ่นเดียวเอง เมื่อเทียบน้ำหนักดูแล้วกระดาษก็เบากว่าน้องแกะด้วยคงไม่สามารถรับน้ำหนักได้แน่ๆค่ะ
เอะแต่ตุงคิดว่าน่าจะได้นะคะ เพราะว่ากระดาษที่ฟ้าใสพับมันมีลักษณะคล้ายๆกันกับในลังกระดาษเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฟ้าใสจะให้สัญญาณนับ1ถึง3แล้วให้ท่านกล้าลองนำน้องแกะวางไว้บนกระดาษเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 วางเลยค่ะ
โอ้ว้าว เห็นไหมล่ะคะ กระดาษสามารถรับน้ำหนักของลูกแกะได้จริงๆด้วยล่ะค่ะ
สงสัยจริงๆเลยค่ะว่ากระดาษแค่นี้ทำไมถึงสามารถรับน้ำหนักได้
เก็บความสงสัยไว้ก่อนนะคะดาว ตอนนี้เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าค่ะ
อะไรเหรอคะ
ทุกคนลองทายกันสิคะว่าถ้าฟ้าใสเปลี่ยนจากก ระดาษแผ่นนั้นเป็นโครงสร้างแบบนี้
A เสากลม
B เสาเหลี่ยมค่ะ
โครงสร้างแบบใดจะสามารถรับน้ำหนักกระดาษ A4 1 รีมที่มีน้ำหนักถึง 2.5 กิโลกรัมได้ดีกว่ากันค่ะ ท่านผู้กล้าเลือกโครงสร้างแบบใดคะ
โครงสร้างแบบบีครับ
โครงสร้างแบบ B นะคะ งั้นกรุงเลือกโครงสร้างแบบ A นะคะ
ได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ ฟ้าใสจะให้สัญญาณนับ 1-3 แล้วให้ทุกคนวางวัตถุลงบนเสาทั้ง 4 เลยนะคะ
โอเคค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว อ้าว 1 2 3 เริ่มเลยค่ะ วางเลยนะคะ วางเลยค่ะ
โหโครงสร้างแบบ B พังแล้วล่ะค่ะ แต่โครงสร้างแบบ A ยังสามารถรับน้ำหนักได้อยู่เลยนะคะเนี่ย
เชิญท่านผู้กล้าทางด้านหน้าเลยค่ะ ท่านผู้กล้าคะท่านผู้กล้าทราบไหมคะว่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ลักษณะเสาต่างกันครับ
เป็นเพราะลักษณะเสาต่างกันนะคะ เป็นคำตอบที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้าที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ ทุกคนสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เป็นแบบนี้ได้ยังไง
สงสัยมากๆเลยล่ะค่ะ
สงสัยมากๆเลยล่ะค่ะ
ถ้าทุกคนสงสัยเดี๋ยวฟ้าใสจะอธิบายให้ฟังเองค่ะ เพราะวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ around the world
around the world จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ เมื่อเรานำวัตถุวางไว้บนกระดาษ A4 ที่เป็นแผ่นบางๆแล้ว จะพบว่ากระดาษไม่สามารถรับน้ำหนักได้ค่ะ แต่ถ้าพับกระดาษให้มีลักษณะเป็นลูกคลื่นทบไปมาจะทำให้กระดาษสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้น เนื่องจากกระดาษมีโครงสร้างที่เปลี่ยนไป จากเดิมที่มีเพียง 2 มิติคือด้านกว้างและด้านยาว กลายเป็นโครงสร้าง 3 มิติ คือกว้าง ยาวและสูงทำให้กระดาษสามารถรับน้ำหนักได้ 3 ทิศทางและยังรับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วเสากลมกับเสาเหลี่ยมทำไมถึงรับน้ำหนักต่างกันล่ะคะ
ถ้าสังเกตดีๆ เสาจะเริ่มหักจากด้านข้างก่อน แสดงว่าแรงที่ทำให้เสาหักไม่ใช่แรงที่กดมาจากด้านบนโดยตรง แต่เป็นแรงที่มาจากด้านข้างของเสานั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
เอาละค่ะ วันนี้การแสดงพวกเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว แต่พวกเราก็อยากจะขอฝากไว้ว่า
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยีสู่วิถีแห่งนวัตกรรมสำหรับวันนี้
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย